สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปัน มาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีพระสมเด็จมาหนึ่งชุดครับผมอ่าวันนี้ก็มาแบ่งปันอยู่ที่ สองร้อย บาทครับผมทุกรายการเลยครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม มาลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยนะครับผม นี่ครับอ่านี่ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะครับผมนี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผมนี่ครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม สองร้อย บาทเท่านั้นครับผมมาแบ่งปันในช่วงเช้าของวันอ่าวันนี้ก็วันศุกร์แล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้รายการที่หนึ่งครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สองครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นรายการที่สองครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สามครับผม อันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายครับผมนี่ อันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมเป็นนี้เป็นรายการที่สามครับผมนี่ นี่ครับ อันนี้รายการที่สามครับผม ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพรายการที่สี่ครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่สี่ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่สี่ครับผม ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ห้านะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่หกครับผม ราคาสองร้อยบาทครับ ไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่เจ็ดครับผม ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่แปดครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่แปดนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้รายการที่แปดครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้าครับผม ครับอันนี้รายการที่เก้าครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบครับผม ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่สิบนะครับผมนี่ นี่ครับอันนี้ก็จะหมายเลขสิบครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็น รายการที่สิบเอ็ดครับผมนี่อันนี้จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่สิบเอ็ดครับผม ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสองครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบสองครับผม ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่สิบสามครับผม ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบสี่ครับผม ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สิบห้านะครับผม อ่า ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพ อ่า เพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบห้าครับผม ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบหกครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบหกนะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบหกครับผม ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่สิบเจ็ดครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบแปดครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่สิบแปดครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเก้าครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลขสิบเก้าครับผมราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขที่ยี่สิบครับผมราคาสองร้อยบาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากรู้รูปภาพเพิ่มเติมผมก็ add ไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ